ซีนหนึ่งเทคหนึ่งวิเคราะห์ ฮานอยธรรมดา ฮานอยพิเศษ ฮานอย VIP และลาวสตาร์งวดประจำวัน พุธที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาแล้วจ้า Action <laughs> ก็สวัสดีพี่ๆท่านผู้ชมผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ ยามเช้าอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมผู้ฟัง อ่าเจอกันอีกแล้ว รัฐบาลเป็นยังไงกันบ้าง โอ้โหท่านผู้ชม ออกแบบว่าไม่ได้เกรงใจผมเลย <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรฮะ สู้กันใหม่ มีเข้ามีหลุดครับ รัฐบาลเข้าฟุกมาสองงวดติดก็ถือว่าโอเคนะครับ แล้วก็ท่านใดพูดคำหยาบด่าขออนุญาตบล็อก <laughs> มีเข้ามีหลุดนะครับ เป็นเรื่องธรรมชาตินะฮะ ก็อย่างที่บอกครับว่าให้นำไปเปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นนะครับ อ่ะ ไม่เป็นไรครับ วันนี้จะมาวิเคราะห์ฮานอยอีกเช่นเคยเนาะ กับวันอะไรเอ่ยครับ วันพุธที่สิบเจ็ด โอ้โห ทำไมผมหาวเนี่ย <laughs> อ่ะ ก่อนเริ่มรับชมก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ท่านใดยังไม่ได้เคยกดติดตาม <laughs> ก็ฝากกดติดตามกันด้วย ท่านใดนะครับ ไม่เคยกดกระดิ่งก็กดกระดิ่งกันด้วย <laughs> ท่านผู้ชมบอกว่าทำไมน้องบูมมีความสุขก็ไม่รู้จะเครียดไปทำไมนะฮะ มีความสุขดีกว่าครับ อ่ะ โอเค พูดคุยกันแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเลยฮะ ก็สำหรับโอ้โห ฮานอยปกติยังฮอตอยู่นะ ยังพอไปวัดไปวานะฮะ ห้าศูนย์สาม ห้าแปด จากการวิเคราะห์วิ่งรูทสามมาแล้วครับ อ่า เต็มๆเลยเนาะ อ่า ห้าศูนย์สาม อันนี้แปดไม่ต้องไม่นับ มัน มันออกล่างครับ อ่า ห้าแปดออกล่างไม่นับ ก็มาวิ่งรูทสามเต็มๆเลย ท่านใดที่ติดตาม แล้วก็รับชมขอแสดงความยินดีกันด้วยนะจ๊ะ ต่อมาฮะ ฮานอยวี ฮานอยพิเศษ อ่า ห้าโมงครึ่ง จากการวิเคราะห์หลุดครับ อ่า นี่ฮะ แล้วก็ ฮานอย VIP ครับ ทุ่มครึ่ง จากการวิเคราะห์นะฮะ สองศูนย์เจ็ดสี่สาม หลุดครับ อ่ะ ไม่เป็นไร เรายังมีทุกวันนะ เรายังสามารถแก้ไขกันได้นะฮะ ก็ทำคลิปเวลากลางคืนนะ ขออภัยจริงๆที่เสียมารยาทนะครับก็อย่าห่าวตามนะบางท่านตื่นนอนกันแล้ว <laughs> อ่ะอย่าเพิ่งห่าวกันมา ต่อมาครับ ลาวสตาร์ ห้าสี่หกเจ็ดห้าจากการวิเคราะห์หลุดครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันวันนี้เลยเนาะ อ่ะเรามาแก้มือกันครับวันนี้หลังจากรัฐบาลออกไปแล้วนะฮะเรามารับชมฮานอยกันต่อ เริ่มต้นที่ลาวสตาร์ก่อนแล้วกันครับ ห้าสี่หกเจ็ดห้าครับจากการวิเคราะห์หลุดครับ อ่าวันที่เท่าไหร่เอ่ย วันที่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์สองห้าหกสี่ครับ ลาวสตาร์ฮะบ่ายสามโมงครึ่ง จากการวิเคราะห์ลาวสตาร์ ห้าแล้วก็หกนะฮะอ่าสองตัวนี้ครับ ห้าแปด ห้าหก ห้าสี่ครับ หกเจ็ด หกแปด หกสามครับ แล้วก็ห้าสาม หกเก้าครับสามตัวนะฮะ หนึ่งห้าแปด หนึ่งห้าหก หนึ่งห้าสี่ครับ หลักร้อยให้หนึ่งตัวเด่นให้ห้านะครับสำหรับลาวสตาร์ การวิเคราะห์ลาวสตาร์จบลงไปแล้วนะจ๊ะ อ่าเรามารับชมกันต่อเลยนะครับชุดไหนต่อ แป๊บหนึ่งนะครับ ฮานอย วี พี ครับสองศูนย์เจ็ดสี่สาม สองศูนย์เจ็ดสี่สามจากการวิเคราะห์หลุดครับ สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองห้าหกสี่ ฮานอย วี ไอ พี ครับ จากการวิเคราะห์ฮานอย วี ไอ พี ผมคิดว่าหนึ่ง แล้วก็สองนะครับ หนึ่งแปด หนึ่งสอง หนึ่งเจ็ด สองแปด สองสาม สองเก้า หนึ่งห้า สองหกครับ ห้าหนึ่งแปด ห้าหนึ่งสอง ห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ หลักร้อยให้ห้าตัวเด่นให้หนึ่งครับ การวิเคราะห์ฮานอย วี ไอ พี จบลงไปแล้วนะจ๊ะ อ่าก็ผ่านไปสองชุดเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมานะฮะจะเป็นชุดที่สาม ได้แก่ฮานอยพิเศษครับ ห้าเจ็ดห้าเจ็ดหกครับห้าเจ็ดห้ เจ็ดหก จากการวิเคราะห์หลุดครับ เรามาดูวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหกสี่ กันนะครับ ฮานอยพิเศษครับ ฮานอยพิเศษเนี่ยจะออกรอบ ห้าโมงครึ่งนะครับท่านผู้ชม การวิเคราะห์เป็นเพียงแค่ข้อมูลแค่แนวทางให้ท่านผู้ชมสนับสนุนสลากกินแบ่งเวียดนามเท่านั้นนะครับ ทางช่องไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะจ๊ะ ฮานอยพิเศษวันนี้ขอตามต่อกันด้วยสามครับ สามเจ็ด สามศูนย์ สามเก้า สามสี่ สามสอง สามห้า แล้วก็สองตัวเนี่ยจะเป็น เจ็ดเจ็ด หกหก นะครับ สามตัวนะฮะ สามสามเจ็ด สามสามศูนย์ สามสามเก้า นะครับ หลักร้อยให้สามตัวเด่นให้สาม การวิเคราะห์นะครับสำหรับฮานอยพิเศษจบลงไปแล้วนะครับ อ่ะ รวดเร็วทันใจนะครับ เรามาถึงกันชุดสุดท้ายแล้ว ชุดสุดท้ายคือฮานอยปกติครับ ห้าศูนย์สาม ห้าแปด จากการวิเคราะห์มาวิ่งรูทสามนะฮะ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหกสี่ ฮานอยปกติฮะ ออกรอบเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ จากการวิเคราะห์ฮานอย ผมคิดว่า แปด ครับ แปดเจ็ด แปดสอง แปดเก้า แปดสี่ แปดสาม แปดศูนย์ สองตัวจะเป็น เก้าสี่ แล้วก็ปิดท้ายด้วย เก้าหก นะครับ การวิเคราะห์มีทั้งหมด แปด ตัวเท่านั้นนะคะท่านผู้ชม ชุด สาม ตัวกันต่อเลยครับ ศูนย์แปดเจ็ด ครับ ศูนย์แปดสอง ครับ แล้วก็ ศูนย์แปดเก้า หลักร้อยให้ศูนย์ตัวเด่นให้แปด การวิเคราะห์นะครับ ฮานอยปกติจบลงไปแล้วนะครับ ขอให้พี่ๆทุกท่านนะครับ โชคดี ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนจ้า บ๊ายบายจ้า อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ